สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา วันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นนะคะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจราชการและร่วมการประชุมครม.สัญจรนอกสถานที่อย่างเป็นทางการในกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ ที่สำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ค่ะ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยนายพยมชินวงศ์ประธานคณะทำงานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจราชการและประชุมครม.สัญจรนอกสถานที่อย่างเป็นทางการในกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันที่สำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ ดร.กนกวรรณได้กล่าวตอนหนึ่งนะคะว่าผลงานต่างๆของกศน.ที่นำเสนอนั้นถือว่าดำเนินการครบถ้วนตามนโยบายกศน.ว้าวในทุกมิติ ในนามของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมสนับสนุนส่งเสริมการจัดการศึกษาทั้งการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนและประชาชนทุกช่วงวัย ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ซึ่งต้องยอมรับว่าจากการรับฟังสภาพปัญหาการดำเนินการจัดการศึกษาและการปฏิบัติงานของกศน.ที่นี่ยังพบว่ามีข้อจำกัดและความต้องการของผู้เรียนกศน.ในหลายส่วน ทั้งอาคารสถานที่สำหรับการจัดการเรียนการสอนของกศน.ตำบล การพัฒนาเพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้บริหารสถานศึกษาในการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาตามสภาพพื้นที่ การบูรณาการของหน่วยงานในพื้นที่อย่างเหนียวแน่น นอกจากนี้ยังขาดแคลนเรือรถยนต์และวัสดุในการจัดการเรียนรู้อีกด้วย และจากการรับฟังปัญหาในสิ่งที่เป็นข้อจำกัด ครูพี่โอ๊คก็รับฟังปัญหาและออกแบบ เพื่อนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์มากที่สุด โดยขอเน้นย้ำกับชาวกศน.กระบี่ ซึ่งจะใช้การบูรณาการร่วมกัน เพื่อนำไปสู่การแก้ไข เช่น ต้องทำให้โรงเรียนของคนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลมีความมั่นใจในโรงเรียนอำเภอ ไม่ไปกระจุกตัวแต่ในโรงเรียนขนาดใหญ่โดยทำให้โรงเรียนอำเภอมีมาตรฐานที่ใกล้เคียงกับโรงเรียนขนาดใหญ่มากที่สุด รวมทั้งให้โรงเรียนได้มีการเชื่อมโยงกัน เพื่อทำให้รากฐานทางการศึกษามีพื้นฐานดีที่สุด และต่อยอดไปยังมหาวิทยาลัย ซึ่งการที่ครูพี่โอ๊ตดูแลกศน.ก็ได้ตั้งใจจะทำอย่างไรให้คนที่มาเรียนกศน.มีความสุข เน้นให้นักเรียนนักศึกษากศน.สามารถอ่านและสื่อสารเป็นภาษาไทยให้มากขึ้นและในโอกาสนี้ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้เยี่ยมชมนิทรรศการการจัดกิจกรรมกศน.
ทั้งการสาธิตวิธีการทำข้าวเม่า การทำผ้าปาเต๊ะ การเพ้นลายผ้า การสาธิตการสานตะกร้าสานไม้ไผ่ การทำเรือหัวโทน การทำน้ำมันมะพร้าว การทำข้าวต้มมัดยอดมะพร้าวอ่อน และเยี่ยมชมลูกเสือมัคคุเทศก์เป็นต้น รวมไปถึงได้มอบเกียรติบัตรให้กับนักศึกษากศน.ที่ส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาดีเด่น ด้านนวัตกรรมทางการศึกษา พร้อมทั้งมอบดอกไม้แสดงความยินดีกับครูของสำนักงานกศน.อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่จำนวน เก้า คน ที่ได้รับรางวัลพระราชทานเมืองต้นแบบวัฒนธรรมการอ่านยอดเยี่ยม ประเภทส่งเสริมเครือข่ายวัฒนธรรมการอ่านยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมแนะนำให้อ่านหนังสือโชคดีมีโอกาส ได้ตามรอยพระยุคลบาทโดยทศพิธราชธรรม รวมทั้งแนะนำชาวกศน.ใช้ทักษะจากการส่งเสริมการอ่าน การเขียนอวยพร เพื่อแสดงความปรารถนาดีในเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้